สวัสดีค่ะ พบกับแก้มที่วันนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้และเตรียมตัวเพื่อเริ่มต้นการทำการตลาดออนไลน์บน Facebook ค่ะ ว่าณปัจจุบันนะคะ มีเทรนด์การทำการตลาดอย่างไร คุณจะต้องเตรียมตัวข้อมูลอย่างไรบ้างนะคะ หากคุณต้องการที่จะขยายแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็สร้างยอดขายผ่านทาง Facebook ค่ะ วันนี้เราจะมาปูพื้นฐานเรื่องนี้ไปด้วยกันในคลิปนี้ค่ะ แฟนเพจนะคะจะมีค่าเฉลี่ยในการโพสต์คอนเทนต์ต่างๆค่ะ อยู่ที่ประมาณ 2.37 โพสต์นะคะต่อ 1 เพจ ตัวนี้นะคะจะบอกว่า 1 การกระทำนะคะ เช่นการสมัครสมาชิกการลงทะเบียนหรือว่าการสั่งซื้อค่ะ คุณเสียค่าใช้จ่ายไปอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ รวมทั้งดูการเข้าถึงโพสต์ได้ด้วยค่ะว่าโพสต์ที่คุณโพสต์ลงไปที่เพจ Facebook อะค่ะ มันมีคนเข้าถึงมากน้อยขนาดไหนนะคะ